สวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับพึ่งบุญทีวีวันนี้ผมจะพาท่านไปคุยถึงเรื่องของกรรมนะและก็การออกจากทุกข์โดยมีศีล ห้าหรือว่าเบญจศีล และวันนี้จะคุยเรื่องของศีลข้อที่สองอทินนาซึ่งแปลว่าห้ามลักขโมยของของผู้อื่น โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตมาเป็นของตัวเองโดยเด็ดขาด เพราะมิฉะนั้นแล้วถือว่า คนทำผิด คนทำผิดก็คือคนทำบาป บาปนั้นก็คือการกระทำที่สิ่งไม่ดี ก็จะย้อนมาสู่คน นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถที่จะรักษาศีลข้อ2ได้ นะ คุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าขึ้นไปอีก นะเพราะคุณเป็นคน ดีในศีลข้อที่2นะเมื่อวานข้อที่1คุณทำได้แล้ววันนี้เอาข้อที่2นะครับมูลเหตุ ที่จะเกิด ศีลข้อที่2มีอยู่3ตัวครับ1โลภะโท2โทสะ3โมหะ3ตัวนี้เราจะต้อง จัดการกับมันให้รู้ ว่าเรามี3ตัวนี้อยู่ในจิตของเราหรือเปล่า ถ้าเรามีจิต3ตัวนี้ อยู่ในจิตเรา เราจงแก้ เราจะต้องไม่มีความโลภเราจะต้องไม่มีความโทสะเราจะต้องไม่มีความโมหะ นะ ถ้าเรามี ความโลภอะไรรู้ไหมฮะความโลภอยากได้ของของผู้อื่น มาเป็นของของตัวเอง เห็นไหม จะเอาอะไรก็ได้ จะใช้วิธีรังแกจะใช้วิธีข่มเหง จะใช้วิธีขโมยอะไรก็แล้วแต่ ไม่ถูกนะครับ ถึงแม้ว่าไปเอาของของผู้อื่น ถึงเขาให้แต่เขาให้ด้วยความจำใจ ด้วยความจำยอม ที่คุณมีอิทธิพลหรือคุณมีอำนาจอะไรก็ตามเนี่ย ที่จะเอา แบบนั้น ถึงเจ้าของยอมแต่เขายอมด้วยความเจ็บปวด ก็ผิดศีลข้อที่สองนะ ผิดแล้วก็ผิดมากด้วยเพราะว่า ไปขโมยก็ผิดอยู่แล้ว แล้วยิ่งไปข่มเหงยิ่งไปรังแก ยิ่งไปใช้อำนาจ เอาของเข้ามาโดยที่เขาไม่เต็มใจเนี่ย มันยิ่งบาปซ้อนและก็บาปซ้อนเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจึง จัดการให้ได้ว่าเราจะต้องเป็นคนไม่โลภ ถ้าของผู้อื่น นะเราจะไม่เอาเด็ดขาดนอกจากเพื่อนจะ อนุญาตด้วยความเต็มใจ นะครับ ทีนี้ ข้อที่หนึ่งโลภะเนี่ย นะ พอถ้าเรามีนะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะดีแล้วนะถ้าเรามีโลภะเราโลภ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 ทีนี้พอเราโลภจนเราไม่ได้ดั่งใจปรารถนา มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ กูอยากได้นี้กูอยากได้อันนั้น กูอยากได้แบบนี้ เจ้าของ ผู้ที่มีเจ้าของ เขาไม่ยอมให้ พอไม่ได้ ก็ใช้วิธีจะไปลักขโมย พอไปลักขโมยเพื่อนรู้เข้า โกรธคือเกิดประทุษร้ายต่อผู้อื่นแล้วเห็นไหม จากความโลภแล้วมา ความ โทสะเนี่ย พอไม่ได้ตามดั่งใจตัวเองต้องการเกิด โกรธ เกิดไม่พอใจ เกิดการ คิดแล้วว่า ยังไงกูก็ต้องเอาให้ได้ ทีนี้พอเกิดโทสะขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่อง พอกลายเป็นเรื่อง เพราะคุณไม่ได้ของดังใจที่คุณต้องการ คุณขาด หัวข้อโทสะ พอไม่ได้ดังใจต้องการคุณโกรธ โมโห พอคุณโมโหแล้ว มันจะตามมาด้วยความหลง นะโมหะหลง คนเราเนี่ยพอโกรธ ปั๊บความหลงเข้ามาครอบงำจิตใจทันทีเลยนะครับ พอความโกรธเข้ามาความหลงก็จะเข้าครอบงำจิตใจตัวเองทันทีเลย ทีนี้มันจะมาเลยครับ นะ ทั้งโมหะแล้วก็ทั้งโทสะมาพร้อมกันเลย จัดการ กับสิ่งที่เราจะเอามาและเอาไม่ได้ และวิธีการที่เอามาแบบนี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ ชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ คือไม่ได้แล้วโกรธ นะ ไม่ได้แล้วโกรธ พอโกรธแล้วมันก็หลงอ่ะ ทำอะไรผิดหมดเลยคนท่านหลงแล้วนะเรียบร้อย จบ สังคมวุ่นวายกันทุกวันนี้ นะ คนวุ่นวายกันทุกวันนี้ บ้านเมืองวุ่นวายกันเรื่องแบบวันนี้ทุกวันนี้นะ ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเกิดความโลภ เกิดความโทสะ เกิดโมหะ เนี่ยทุกวันนี้เห็นไหมครับ เมื่อวานผมก็เคยคุยถึงเรื่องของที่ว่ากำนัน นะ แล้วก็ตำรวจ นะนี่แหละ มันก็เอาเรื่องนี้แหละเข้ามาเกี่ยวข้อง มันจึงได้เกิดการ ที่คนได้ฟังในข่าวอยู่นะทุกวันนี้นะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะที่ว่ามีกำนันนก มีตำรวจ20กว่านายมานั่งปรึกษาหารือกันแล้วสุดท้ายก็จบด้วยความตาย นี่แหละมันมีความโลภมีความโทสะมีความโมหะเข้ามาผสม นะ ถ้านี่แหละถ้าเราไม่กระจัดศีลข้อสองอทินนาทานาได้เนี่ย คุณก็จะขาดสามตัวนี้ไปโลภะโทสะโมหะพอคุณขาดแล้วคุณก็จะโกรธไม่ได้ของที่ต้องการ โกรธแล้วทีนี้พอความหลงเข้ามาคนจะทำอะไรก็ได้ เพราะหลงเนี่ยคนกำลังโง่อยู่เนี่ย ทำด้วยความโง่ ทำด้วยความ เบ่ง ทำด้วยความเหิมเกริมพอคนหลงแล้วทุกอย่างทำได้หมด นะ นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ศีลข้อที่สอง ที่ว่าอาทินนาทานาเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติได้ ถ้าเราทำได้ ใครเจริญครับ ใครดีครับ ก็คนที่ปฏิบัตินั่นแหละได้ เราจง ตั้งจิตตั้งใจว่าเราจะต้องไม่เป็นคนที่โลภ ได้เท่าไหร่ที่เป็นของเราจริงๆได้ก็ต้องรับ แต่ถ้าไม่ได้ มันไม่ใช่ของเรา ก็อย่าโลภไปเอาสิครับ ตัดใจให้ได้ ไอตอนนั้นแหละเราอาจจะแหมไม่ได้ดังใจต้องการมันอาจจะไม่สบายแต่พอเรา ได้เฉพาะของที่เราต้องได้ สิ่งที่เราอยากได้เพิ่มเราอยากไปได้ เวลาคุณกลับมานึกคุณจะสบายใจว่าฉันได้แต่ของของฉัน เพราะเราไม่โลภไงเราได้แต่ของของเรา อะไรที่ไม่ใช่ของของเราเราก็ไม่เอา ใช่ไหมครับนะ ทีนี้พอถ้าเราสามารถ ทำศีลข้อที่สองปฏิบัติศีลข้อที่สองได้ โดยการที่ มีมูลเหตุสำคัญนะมูลเหตุสำคัญเลยก็คือนี่แหละครับโลภะโทสะโมหะนี่แหละ จะพาไปสู่ความ ผิดพลาดของการ ยึดถือปฏิบัติศีลข้อสองอทินนาทานาได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ ใครๆก็ตามนะครับ ถ้าปฏิบัติศีลข้อที่สองอทินนาทานาได้ ความเจริญก็ กล้ำกลายมาหาคุณ ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณ ความเจริญความเป็นกุศล นะ นี่ผมพูดเรื่อง ศีลข้อที่สอง ในศีลห้าซึ่งเป็นเบญจศีลเนี่ยแบบพูดแบบง่ายๆพูดแบบตลาดตลาดเลยนะครับ ไม่พูดได้ลึกลงไป นะ ถ้าจะพูดลึกเราค่อยพูดกันทีหลัง แต่วันนี้พูดกันง่ายๆชัดๆเลย เราต้องเป็นคนไม่โลภ เราต้องไม่เป็นคนเอาของของเพื่อน เราจะต้องได้เฉพาะสิ่งที่เราได้ เราก็จะเป็นคนมีความดีในตัวเรา เรามีความสุขกับตัวเราที่เป็นคนดี ถึงใครจะว่าอย่างไรใครจะสนใจหรือไม่สนใจ ให้เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนดีเราทำตามศีลข้อที่สอง แค่นี้ ความสุขก็จะเกิดขึ้น วันนี้เวลาพอดีครับ ผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม นะขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติดี และก็ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติสิ่งดีก็มีความสุขและก็จะได้ดี ปฏิบัติสิ่งที่ชั่ว ก็จะได้ชั่ว ก็จะได้บาปในสิ่งที่ชั่ว วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ